มันเหมือนรถกระป๋องอะแต่ว่าโคตรแรงอะ
ดูทรงหมก
กลัวลูกกระติ๋ววะ ดูข้างหน้าคิดว่าแผงแอร์
เดิมอ่ะเดี๋ยวจะไล่ดีกว่า โอ้โห โดนไปทีนี่ร้อง จี ที อาร์ Killer
เออ
สวัสดีครับ RevX-Tuning Podcast อี พี ที่ สาม วันนี้เรามานำเสนอเบื้องหลังการทำรถคันหนึ่งนะครับ ซึ่งรถคันนั้นก็คือ Golf Mark สี่ R เครื่อง วี อาร์ ซิก อาร์ สามสิบสอง ครับ ก่อนที่เราจะไปเข้ารถที่เป็นเนื้อหาหลักของเราเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตรถ Audi ที ที จาก episode หนึ่งของเราก่อนนะครับ Audi ที ที Mark สาม ครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับลูกค้าคนสำคัญของเราครับ คุณแม็กครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่เราได้พูดถึงเบื้องหลังของการทำรถคันนี้ไปแล้ว เราก็ได้เอาไปวิ่งในงาน The Best เอ ดับเบิลยู ดี หรือ Best All Wheel Drive นะครับ ก็จากเดิมที่เวลาอยู่ที่ สิบเอ็ด วิเนี่ย ก็เวลาลงมาเหลือ สิบจุดเจ็ด แล้วนะครับ ในเรื่องอันนี้ก็มีคุณแม็กเป็นคนขับขี่ในวันนั้นเนาะ ได้ขับเข้าไปแข่งในงาน Drag ด้วยเนาะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ตอนที่ได้เวลาดีขึ้น
ครับผมก็ตอนร้านออกก็เพิ่มรอบไปนิดนึงครับแรงขึ้นได้สิบจุดเจ็ดแล้วในแดกกี้ก็อยู่อันดับที่สิบ สิบเก้าแล้วครับ
แล้วก็ในวันที่ไปงาน The Best All Wheel Drive เนี่ยก็มี tuner พี่โอมาเนี่ยก็ได้ไปจูนที่หน้า track ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของการจูนเนี่ยมีการจูนเก็บรายละเอียดงานอะไรบ้างครับอันนี้
เอ่อเบื้องต้นเราเอ่อเราให้น้องเนี่ยเข้าเอารถไปวิ่งในสนามก่อนแล้วก็เราเก็บเก็บ Data Log ว่าในสนามเนี่ยเอ่อรถมันวิ่งเป็นยังไงมี retard ไฟไหมหรือมีน้ำมันหรือว่า boost เป็นยังไงก็น้องไปวิ่งรอบแรกปุ๊บเราก็มาทำการเขี่ยไฟล์ไฟล์เริ่มจากไฟล์เกียร์ก่อนดูไฟล์เกียร์แล้วตอนนั้นออกตัวน่าจะประมาณสี่สี่พันห้าไหม
สี่พัน
สี่พันโอเคสี่พันผมตอนแรกเลยเลยดันขึ้นมาประมาณห้าพันเนาะพอดันมาห้าพันปุ๊บเนี่ยแล้วไปวิ่งรู้สึกว่าตอนห้าพันเนี่ยออกตัวแล้วมันมันลื่นมันฟรีมันฟรีเยอะเอ่อพออันนี้เรื่องเกียร์ก่อนนะพอฟรีเยอะปุ๊บเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าเราไปเอ่อลดลมยางใช่ไหมลดลดลดลมยางลงแล้วก็พอลดลมยางลงปุ๊บเนี่ยเหมือนรู้สึกว่ามันมันจะบล็อกหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรออกตัวแล้วมันแบบไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็เลยมาแก้ในไฟล์เครื่องเอา boost ขึ้นแล้วก็เพิ่มองศาไฟนิดนึงแต่องศาไฟตัวเนี้ยหรือว่า boost ตัวเนี้ยเราเราใช้ในงานเท่านั้นแล้วก็ฉีดฉีดเม็ดอะไรให้ให้มันคุมความร้อนซึ่งรถ ที่อยู่ในสนามอะเราไม่ได้แบบใช้ความเร็วแล้วก็ซัดเลยเราจอดเรียงคิวเราก็เลยใช้เมทานอลมาช่วยในการลดอุณหภูมิเอ่อ intake temp ไอ ที ที่มันเข้าเครื่องแล้วก็เพิ่มไฟไปนิดนึงแล้วแก้พวกหัวฉีดพวกอะไรให้ให้มันแบบเสถียรนิดนึงมากกว่าเดิมเพราะว่าเราเก็บ Data Log ไปแล้วในในสนามประมาณนี้ครับก็เวลาก็ลง สิบ สิบจุดเจ็ด
อืมโอเคครับอ่ะในคราวก่อนเนี่ยเราก็ได้พูดถึงของแต่งของรถคันนี้ไปคร่าวๆนะมีพี่อัดเป็นคนนำเสนอแต่คราวนี้เนี่ยเราจะมาพูดกับหัวหน้าช่างกันบ้างนะครับในเรื่องของการประกอบเนี่ยพี่เบสครับอ่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นด้วยความที่เป็นรถใหม่เนาะไม่ค่อยมีคนถอดเครื่องทำ Stage X อะไรขนาดนี้เท่าไหร่เพราะว่ารถมันก็ยังใหม่อยู่มันยังสภาพดีอยู่ไม่ค่อยมีใครทำกันในมุมของช่างเนี่ยครับที่ได้จับได้รื้อรถคันนี้เนี่ยมันมีความยากง่ายแตกต่างกับ ที ที รุ่นอื่นอะไรยังไงบ้างครับ
พื้นฐานเรามีอยู่แล้วก็คือย้อนไปก็เป็น แปดแปดแปดจุดสอง ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นเจนใหม่ ซึ่ง แปดแปดแปดจุดสาม ก็จะใหม่กว่า ตัวเครื่องก็พัฒนาขึ้นมาหลายอย่างครับ เยอะมาก จนเราไม่กลัวปัญหาเดิมๆที่ แปดแปดแปดจุดสอง ที่เป็นกันบ่อยๆ และเป็นกันหลายคัน หลักๆก็ผมคิดว่าเครื่องเครื่องยนต์ตัวเนี้ยที่มันด้อยที่สุดก็คือตัว Power Balance แต่ไอตัว แปดแปดแปดจุดสาม อะครับ เขามีการอัปเกรดแล้วก็พัฒนาของเดิม แปดแปดแปดจุดสอง มันจะเป็นชาร์ป แต่ตัว แปดแปดแปดจุดสาม มันกลายเป็นลูกปืน โอกาสที่เราแรงดันน้ำมันเครื่องตก หรือว่าน้ำมันเครื่องขาด มันจะน้อยลงแล้วจะไม่เจอปัญหาอันนั้นเลย คือคือการในการประกอบ detail อ่ะมันมันแทบไม่ต่างกับ gen สองเลยครับ มันเหมือนเหมือนกันหมดเลย แค่ว่าอุปกรณ์ detail ด้านนอก เหมือนปั๊มน้ำปั๊มน้ำก็จะเป็นปั๊มน้ำเหมือนเดิม แต่แค่เป็นวาล์วน้ำไฟฟ้า ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับ แทบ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 จะเหมือนกันทั้งหมดเลย แค่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าเราไม่สามารถขึ้น header เหมือนจุดสองนะครับ เหมือน gen สองที่เราสามารถขึ้น header เราจะกำหนดขนาดได้ หรือว่าเราจะเอา size header size ไหนก็ได้ แต่พอมาเป็น gen สามอะครับ มันจะเป็น port เดียว port รวม
ใช่ใช่โอเคพอรวมแล้วก็ออกมาสองรูข้างหลังใช่ป่ะโอเค
ใช่ครับแต่ก็คือ เราก็ทำเหมือนที่เราทำทั่วไปครับ เปิด port เปิดไอดีไอเสีย แต่ก็อยู่ที่สูตรว่าสูตรใครว่าจะใหญ่แค่ไหน หรือว่าจะประมาณไหน
คือเวลาผมจูนเนี่ยมันผมก็รู้สึกว่าไอ้ตัวเครื่องตัวเนี้ยมันมันมีกำลังอัดเยอะกว่าเครื่อง Gen สอง
ใช่ครับ
อย่างเคยเอาโบที่อยู่ในรถ Gen สามเนี่ยแล้วก็ถอดไปใส่ Gen สองนะโบรุ่นเดียวกันการติดบูทเนี่ย
อ่า คนละเรื่องกันครับพี่
คนละเรื่องเลยไอ้ Gen สามนี่ติดเร็วมาก
ใช่ครับ
แต่ Gen สองเนี่ยซึ่งไอ้ตัวแคมไอเสียมันบิดไม่ได้มันหมุนตามรอบเครื่องใช่ป่ะ
อืม ใช่ครับ
มันมันช้าเลยอะแบบไม่มีกำลัง
แต่การ ที่เรา service อ่ะเหมือนการที่เราจะไปก่อนที่เราไปจูนอ่ะ เราต้องเซตรถเราให้สมบูรณ์ แต่ถ้าถามว่า ราคาหรือว่าอะไรที่เราต้องเปลี่ยนเข้าไปอ่ะผมผมคิดว่าจุดสองมันค่า maintenance หรือว่าอะไรที่ต้องเปลี่ยนมันมันจะเยอะกว่า เพราะว่าเป็นเป็นเครื่องเก่า
ก็คือโดยรวมของคันนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นรถใหม่วาล์วน้ำไฟฟ้าอะไรเงี้ยคือมันอะไหล่มันแพงกว่าเรื่องปกติของรถใหม่แหละแต่ว่ามันก็เหนียวกว่าพังยากกว่า ถ้าเกิดเป็นเครื่อง Gen สองเนี่ยเวลาพังถึงตัว part ที่เป็นวาล์วน้ำมันถูกกว่าแต่อย่างอื่นมันพังพ่วงไปด้วยก็เลยทำให้แพงกว่าอยู่ดี
มันมีอันนึงเว้ย ของ รถรุ่นนี้ใช่ป่ะที่ผมอยากถามนะยากไหมไอตัวเวลาเปลี่ยนคอยอ่ะ มันจะมีสาย ground เล็กๆอ่ะ ที่มันชอบขาดบ่อยอ่ะ
เออ อันนี้ อันนี้คือต้องต้องยอม
ใช่ไหม มันมันเขาทำมาทำไมวะ
ต้องต้องยอมเสียประแจ
<laughs>
ต้องยอมเสียประแจตัวหนึ่งครับเกียร์ทิ้งไว้เลยตัวนึง
เหรอ
โอเค อันนั้นก็เป็นในมุมของช่างครับ ต่อมาถาม feedback ของคุณแม็กหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากได้ อ่ะ เอาตอนที่ได้ไปแข่งกันดีกว่า รู้สึกแบบ พอใจไหมในการที่มี tuner ไปจูนหน้า track แล้วก็เราได้ขับอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงก็พอใจมากครับเพราะว่าแบบทีม service ก็ เต็มสนามอะ แล้วก็ tuner ก็ คอยเคลียร์ไฟล์ให้ตลอดครับ
ใช่
คอยแก้ปัญหาจุดบกพร่องที่มันจะเกิดในเฉพาะหน้า
อืมแต่นี่ได้จ่ายเพิ่มไหมไม่ใช่ป่ะ
ไม่
อ่านั่นแหละ ก็เป็นเป็น service ที่แบบ เราดูแลรถประกอบเครื่องดูแลรถจูนแล้วก็ไปที่สนามก็ไปด้วยกันเล่นด้วยกัน
อ่านั้นเป็นในมุมของการแข่งเนาะ ต่อมาในเรื่องของการ daily use นะครับ พอแบบจูนหนักๆอย่างนี้แล้ว ได้เอาไปใช้สักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่านี่ก็มีระยะระหว่าง อี พี หนึ่งกับตอนนี้ หลังจากแข่งเนี่ย ปกติรถมันก็จะมีแบบ บางคันนะ ก็จะงอแงบ้าง อย่างอันนี้พอแข่งเสร็จก็ไปใช้ต่อเลย เป็นยังไงบ้างครับในการใช้ทั่วไปประจำวัน
ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยครับก็คือแบบใช้งานทุกวันก็ยังปกติ เร่งแซงบูตติดไวเหมือนเดิม เหมือนตอนแข่งทุกอย่างครับ แต่ว่า ใช้ Daily Use ไม่ได้ฉีดเมทานอลอย่างเดียวครับความร้อนก็ไม่มีครับ
เดี๋ยวขอถามคุณแม็กเพิ่มนิดนึงนะครับ ว่าหลังจาก อี พี หนึ่งเนี่ยมีการได้ไปใส่ของแต่งอะไรเพิ่มกับรถคันนี้ไหม
ครับก็ได้ไปใส่เบาะคาร์บอนจากคาริซึมครับผมจากเดิมน้ำหนักน่าจะประมาณ สามสิบโลไหมไหมพี่
อืม ต่อชิ้นนะ
ใช่ครับ
อืม
เหลือหกกิโลครับ
แสดงว่ามี
หายไป สี่สิบแปดโล
อืมแสดงว่ามีมีมี plan จะเอาเวลาลงใช่ไหมหรือว่าจะ
ใช่ครับแต่ว่าคือหลักๆที่เอาลงก็ไม่ได้แบบว่าอยาก เป็นแบบให้มันรถมันช้ำอะครับก็คือแบบ ไล่เบาเท่าที่จะทำได้ไม่ได้แบบเอาแบบเบาไปเลยอะไรเงี้ย
ให้โหลดมันน้อยลง
ใช่ครับก็แผน รอบหน้าก็อยากเอาลงเก้าวิครับ
โอเคครับ นั่นก็จะเป็นอัปเดตคร่าวๆของ Audi ที ที Mark สาม คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเข้าเนื้อหาหลักของเรากันแล้วนะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญอีก สาม ท่านนะครับ คนแรกนะครับ คนเดิมที่เคยมา อี พี ที่แล้วของเรา คุณเบสกับทางเอ
สวัสดีครับ
เอ็น พี ครับ คนที่สองนะครับ เป็นพี่โอมาจากทาง RevX-Tuning ครับ
สวัสดีครับ
และคนสุดท้ายนะครับ พี่บีมซันยูนะครับ ตัวแทนของนักแข่งรถของเมืองไทย
สวัสดีครับ เย้
นะแต่งตัวเหมือนยากุซ่าที่สุดเลยครับวันนี้
<laughs> มีแซวด้วยเวย
แต่แซวพี่บีมตลอดเลยนะเออ
นะเออ
นะเป็นการดึง entertain ที่ดีสุดแล้วการแซวพี่นะ
<laughs> ยินดีครับ
อ่ะโอเค อย่างแรกเลยนะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้วว่ากอล์ฟเดิมๆนี้ก็ไม่ใช่เครื่องตัวนี้แน่ๆอ่ะสำหรับคันนี้เนี่ยกอล์ฟคันนี้วางเครื่องอะไรมาทำอะไรยังไงไปบ้างครับทาง เอ เอ็น พี บอกหน่อยครับ
เริ่มมาตั้งแต่รถเป็นพันแปดเทอร์โบครับ แล้วก็จนวางเครื่องก็คือเราได้ซื้อ เอ่อหัวตัดนะครับ คือคืออะไหล่จากญี่ปุ่น แล้วก็เราทำการย้ายเครื่องยนต์ วี อาร์ ซิก อาร์ สามสิบสอง เข้าไปแทนเครื่องพันแปดเทอร์โบ เครื่องก็จะเป็น สามพันสอง หรือว่า สามจุดสอง ลิตร ที่ที่เรียกเรียกกันนะครับ
อ่ะก็อธิบายนิดนึงครับสำหรับเครื่อง วี อาร์ ซิก เนี่ยถ้าเกิดพูดให้เข้าใจง่ายๆกับคนทั่วไปเนี่ยก็จะเหมือนกับเครื่อง J ของทางเยอรมันเขาก็คือเป็นหกสูบเหมือนกันแต่ไม่ใช่เป็น วี ซิก จะ วี ซิก ก็ไม่ใช่จะหกสูบเรียงก็ไม่ใช่ เป็นอารมณ์เหมือนการแบบผสมสองอย่างนี้เข้าหากันแล้วกระบอกสูบก็จะเรียงสลับเหมือนกับกระสุนในแม็กปืนเนาะก็เป็นเครื่องที่ออกแบบมาให้อยู่ในห้องเครื่องเล็กๆได้แต่ว่ามีลูกสูบที่เยอะได้
ครับผม
ก็โดยทั่วไปเนี่ยกอล์ฟมันจะเป็นรถขับหน้าใช่ไหมครับตอนนี้เห็นว่าเป็นขับสี่แล้วต้องทำอะไรบ้างครับ
เอ่อก็ถ้าเป็นรถที่มันเป็นขับหน้า เราสามารถยกแพขับสี่ขึ้นไปทดแทนได้เลย ก็คือสลับสลับของใส่จากพันแปดเป็นสามพันสองจากขับหน้าเป็นขับสี่หรือว่า all all wheel drive ที่ที่เราเรียกเรียกกัน
จุดเด่นของเครื่อง วี อาร์ ซิก ตัวนี้นี่มีอะไรบ้างนะครับ
torque ครับ หลักๆก็ถ้าถ้าตอนเป็น เอ็น เอ เราเราได้ torque ขับเหยียบเมื่อไหร่ก็เจอ แต่พอเป็นเทอร์โบ torque ก็ก็จะยิ่งหนักหนักกว่าเดิม
ก็คือเดิมๆก็มีจุดเด่นเรื่อง torque ไปแล้วพอเซตเทอร์โบ
ใช่ครับ
torque ก็ยิ่งแรงขึ้นอีก
ใช่ครับผม
แล้วในเรื่องของการจูนล่ะครับเครื่อง วี อาร์ ซิก นี่เป็นเครื่องที่จูนยากลำบากไหมครับ
ผมว่าไม่ไม่ยากเท่าไหร่เพราะเอ่อตัวเนี้ยเราใช้เราใช้กล่อง standalone ของ อี ซี ยู Master อี เอ็ม ยู Black อืมอย่างที่ช่างเบสบอกว่าเราเขาได้ทำการลดกำลังอัดลูกสูบลงเพื่อที่จะรับ boost เข้ามาได้ทำไส้ได้เปลี่ยนไส้เปลี่ยนก้านเออเปลี่ยนไส้เปลี่ยนก้านเป็นลูกสูบเอ่อใส่ประเก็นหนากว่าเดิมใช่ไหมครับให้ให้ให้กำลังอัดมันลดลงเสริมด้วยหัวฉีดหัวฉีดหัวฉีดแต่งที่เท่าไหร่ สองพันสองร้อย ซีซี ใช่ไหมฮะแล้วก็โบใหญ่สเปคพันม้าอย่างเงี้ยฮะเป็นเกียร์ธรรมดาขับสี่ก็ จูนยากไหมไม่ครับ ก็ขอให้น้ำมันพอระบบทุกอย่าง เอ่อทำงานปกติก็จูนได้แล้ว
แล้ว
อืม
ระหว่างที่เคยจูนมากับ
อืม
ที่เราจูน วี อาร์ ซิก เนี่ยแรงม้าที่มันจะขึ้นน่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันง่ายกว่าไหม
ขึ้นง่ายกว่านะ เพราะว่า รถกำลังเอ้ยรถซีซีอ่ะไซส์มันสามพันสองอยู่แล้ว
ครับ
ใส่โบไปนิดเดียวกับ อี แปดห้า เนี่ย เอ่อ หนึ่งบาร์หนึ่งจุดสองบาร์ก็ ห้าร้อยกว่าที่พื้นละ ก็เกือบหกร้อยที่เครื่อง เอา boost ขึ้น เอาไฟขึ้น เขี่ย นิดหน่อย แต่ว่าเราต้องรู้ limit ของรถว่า เอ่อรถพวกเนี้ยมันมันอยู่ที่ตรงไหน อย่างเช่น พวก cam เงี้ยเราก็ต้องมาปรับ cam อะไรให้ให้มันตรงกับกับค่าโรงงานให้ให้ได้มากที่สุด เราก็อ้างอิงจากอ้างอิงจากกล่องกล่องโรงงานเดิมว่าองศา cam อยู่ที่ไหนเอ่อหัวฉีดองศาหัวฉีดอยู่ที่ไหน เราก็ต้องอ้างอิงจากจากตรงนั้นมาอยู่ พอเราใช้เป็นเป็นเอ่อ standalone อย่าง อี เอ็ม ยู Black อย่างเงี้ย มันก็จะมีลูกเล่นเข้ามาแบบเขาเรียกอะไร มีเอ่อ
ฟังก์ชัน
อ่ามีฟังก์ชัน anti lag มี launch control ออกตัว มีสับเกียร์ไม่ยกคันเร่งเบรกก็ก็ผมมองว่าเหมือนเหมือนที่น้องเขาบอกเป็นเหมือนรถญี่ปุ่นที่แบบ เหมือน สองเจ แต่ว่าอันนี้ก็แบบเสียงอะ
ครับ
เสียงมันมีความเด่นดูเอกลักษณ์
เอกลักษณ์
แล้วรถอย่างเงี้ยผมชอบว่ามันเหมือนรถกระป๋องอะ
อืม
ใช่ไหมเหมือนรถกระป๋องสี่ประตู แต่ว่าโคตรแรงอะ คือ target ของเราคันนี้คือ แปดร้อย ถึงพันม้า ขับใช้งานทุกวัน แอร์เย็น จูนไม่ยาก ใช้ อี แปดห้า ระบบน้ำมันให้เต็ม แล้วก็รู้เทคนิคของการจูนของเครื่อง basic ก็คือต้องรู้ว่าเครื่องเนี่ย มันต้องไปทางไหน จูนไปทางไหนมากกว่า ผมว่าไม่ยากครับ เคยทำมาแล้ว อืม
ถามในเรื่อง performance นิดนึงนะครับว่าการเอาเครื่องที่ ใหญ่ สามจุดสอง ลิตรกำลังเยอะๆ มายัดใส่ body ที่แบบ น่าจะเล็กกว่าแจ๊สอีกครับมัน
เออมันคือคือรถโรงงานมันมันมาแบบนี้อยู่แล้วแค่ว่าบ้านเรามันไม่มีตัวเป็น วี อาร์ ซิก
คือที่บ้านเรามันไม่มีมันไม่มีหมดมันไม่มันไม่มีรุ่นนี้
ใช่ครับ
เขาก็เลยต้องเอามาย้ายเอง
แล้วก็จะมีแค่ขับหน้าแต่ก็จะเป็นเครื่องพันแปดสองพัน
อ่า
แล้วในมุมของการ modify ครับเหมือนกับว่าทำให้เครื่องมันแรงขึ้นไปเยอะๆแล้วเนี่ย เราต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมไหมครับนอกจากเกียร์ช่วงล่างอย่างนี้มีอะไร
เออถ้าในเครื่องก็ step ทั่วไปเลยครับมีชาร์ปข้อ เอ ซี แอล ชาร์ปก้าน เอ ซี แอล ก้าน เอ เอ็น พี ลูก เอ็น พี คือคือท่อนล่างนะครับหมายหมายถึงที่พูดถึงท่อนล่างส่วนท่อนบนฝาเราก็มี ทั่วไปเลยสปริงวาล์วรีเทนเนอร์แต่คันนี้ก็ใช้เป็นของซูเปอร์เทค ซะทั้งหมดเลย
cam เดิมใช่ไหมอืม
cam เดิมครับตัวตัว cam เป็น cam เดิม
cam เดิม ลิ้นผีเสื้อเดิมใช่ไหม
อ่าลิ้นปีกผีเสื้อแปดสิบมิลไซส์เดิมครับ
โอเค ของเฮมิใช่ไหม แล้วก็
ใช่ครับ
ท่อร่วมก็เดิม
แต่เรา เราก็มีอัปเดตให้มันใหญ่ขึ้นได้ แต่ก็คือใน step ที่เราเรายังใช้งานอะไรพวกเนี้ยไม่จำเป็นว่าต้องใหญ่ใหญ่มาก
จุดเด่นก็คือคันนี้มีอินเตอร์น้
อืม
ใช่ครับ
ำติดตั้งเองครับงานงานงาน custom เอง
ใช่ครับอินเตอร์น้ำ
อินเตอร์น้ำติดตั้งปั๊มน้ำมีระบบเปิดปิด
อืม
อืมเมื่อกี้ก็พาพี่บีมไปขับ
อืม
อืม
ต้องบอกคันนี้ดูห้องเครื่องแน่นมากเนาะ
อืม
แน่นครับ
แน่นแล้วเปิดมาคือแบบเออจัดทรงได้ไม่เหมือนใครดี ก็ถือว่าคันนี้ค่อนข้าง unique นะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากจะ
อืม
set up แบบระบบเนี้ย
ครับ
ผมว่าเราลองมาแล้วผ่านเนี่ยลูกค้าสามารถทำได้เลยไม่ต้องไปห้อยอินเตอร์ใหญ่ๆเหมือนแต่ก่อนละ
ครับ
อ๋อไม่ไม่ครับ คือ
ดูทรงหมก
ครับ
นะ
เออ
เอ่อด้านหน้ามันไม่มีที่ให้
เออ
ไม่มีแล้ว
เรายัดอินเตอร์
ไอคนก็
เออ
เข้าไป
มองโอ้ยเดิมๆอ่ะเดี๋ยวจะไล่ดีกว่า โอ้โหโดนไปทีนี่ร้อง ต้องบอกขับดีมากนะ
เออ ครับ
คือรถนี่เราเพิ่งเสร็จด้วยเมื่อวานถูกไหมครับ
อ่าครับผม
ใช่ใช่
ทุกๆอย่างเนี่ยผมกดคันเร่งจุ่มเปลี่ยนไม่มีไม่ไม่มีดื้อไม่มีชกนะครับ
อืม
แล้วก็ไปตรงๆเลยพวงมาลัยก็ไม่หนักไม่หน่วงเวลาเดินก็ไม่มีเป๋ซ้ายเป๋ขวา
ใช่ใช่
ผมว่าดีมาก
อันนี้จูน
อืม
tuner แค่เกียร์ไปแค่
บนถนนเมื่อวานใช่บูธบาร์หกเองแล้วก็พาพี่บีมไปขับแกก็
boost บาร์หก
boost ติดเร็ว
ๆครับ
โบสเปคพันม้า boost ติดเร็ว
ไม่รอรอบเลยอืมอืม
ไม่รอรอบเลยใช่สับเกียร์นุ่มนวลดีมากคันเนี้ย
อย่างที่บอกว่าจุ่มปุ๊บเนื้อมาเลย
ใช่
อ่า
อ่า
ใช่ชอบจริงคันเนี้ยฮะ
ก็อินเตอร์น้ำ
อ่
ทางเดินอากา
อืม
าสั้น
ศเราสั้นลง
โอเค
อันนี้ก็เป็นสูตร Customize ของ เอ เอ็นพี Performance เนาะ
ครับผม
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืมอืม
อืมก็คือ เอ็น พี เนี่ยก็ไม่ได้ทำ วี อาร์ ซิก คันนี้เป็นคันแรกเนาะ
เออเราทำมามาระยะหนึ่งแล้วครับ หลายคันแล้วที่เราทำออกมา ทั้งเป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ ดี เอส จี แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันก็จะง่าย โดยที่ว่าเราแค่อัปเกรดคลัตช์เข้าไป แต่ ดี เอส จี เราก็ต้องอัปเดตคลัตช์แต่ในการจูน ในการฟังก์ชันที่เราจะใช้อะครับ มันมันมันต้องอาศัยรายละเอียดของ tuner ถ้าเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา เราก็แค่มีคลัตช์แล้วก็ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ tuner
ลองถามพี่บีมก่อนพี่บีมเคยขับคันสีส้มใช่ไหมครับเอ
ครับ เคยแล้ว
สาม ที่เป็นรถแข่ง
ใช่
กับคันเนี้ยต่างกันไหม
เอ่อคันสีส้มเนี่ยเอ่อต้องบอกว่ามันต้องรอรอบมากกว่าหมายความว่าผมต้องเบิ้ลรอบเพื่อเพื่อเพื่อที่จะเลี้ยงออกตัวหรือที่จะให้
อืม ครับ
boost ติดนะครับแต่ว่ากับคันนี้เนี่ยผมขับเหมือนรถบ้านเลย
อืม ใช่ใช่
เออไอคัน เอ สาม มันคือ full race อะเนาะก็เข้าใจต้องมีว่าออกแอดอาร์ต่อเลยแต่คันนี้คือจุ่มออกเนี่ยไม่ได้รอรอบแล้วขับเหมือนรถบ้าน
ใช่ครับ อ่าอ่า ครับ
คือหัวเหมือนเจอกันเลยอะต้องบอกว่าต้นดีมากๆแล้วก็เกียร์สั้นนะ
ครับ อืม ใช่
ไม่ต้องลากยาวคือจริงๆเปิดรอบได้กว่านี้ด้วย แต่นี่คือเพิ่งทำอยู่ใช่ฮะก็ถือว่าเอ่อกำลัง
อืม ใช่ครับอืม
set up อยู่แล้วต้องบอกว่าผลงานแล้วก็ความพึงพอใจผมว่าผมให้สิบเต็มสิบนะ
ครับ โอ้ขอบคุณมาก
อ่า
อืม
ครับ
ขอบคุณครับ
อืมครับ
อืมอืมอืม
เนาะก็เลยว่าเครื่อง วี อาร์ ซิก ตัวนี้มันก็สามารถทำได้ทั้งแข่งแล้วก็ทำได้แบบใช้งานด้วย
ใช่ใช่
ใช่ครับผม
ใช้งานแบบแรงๆอย่างนี้ก็ก็ทำได้
ถูกต้อง
ได้ครับ
เนาะถ้าเกิด
อืม
พูดถึง วี อาร์ ซิก นี่ มันมีอะไรเยอะไหมครับ สมมติถ้าเกิดคนอยากเล่นอาจจะกลัวเรื่องนี้ เพราะว่าเพราะอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดไม่มาทำเรื่องนี้ก็จะไม่รู้จัก
เออ
วี อาร์ ซิก เลย เอาง่าย
เยอะครับ เยอะครับอะอะไรอ่ะสามารถใช้ทดแทนกันได้
เปลี่ยนกันได้
ซึ่งอ่ามันมีหลายรุ่นครับ ที ที ทีก็เช่น ที ที Mark สอง ที ที Mark วัน กอฟคือก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นรถตู้คาราเวล
ๆอืม
ที ห้า ก็จะเป็นเครื่อง สามพันสอง
อ๋อรถตู้ที่เราเห็นวิ่งกันเยอะนี่ก็คือคือเครื่องนี้เลย
ใช่ครับ ก็ต้องเป็น วี หก นะครับ วี อาร์ ซิก ก็คือเครื่องตัวนี้เลย ทุกอย่างเหมือนกันหมด เราสามารถใช้อะไหล่ทดแทนกันได้
อืม
แต่ก็ต้องเช็คนะฮะ ส่วนใหญ่เอาไปติดแก๊สหมดละ
อ่า
รถตู้อะเมืองไทยไม่รอดหรอกน้ำมันโอ้โห
ไม่รอดครับไม่รอดครับ
ก็พูดถึงรถตู้ในเมืองไทยก็ติดแก๊สดูแลแบบประหยัดที่สุด
เออ
เครื่องตัวนี้ก็ยัง
ทนครับทน
รอดรอดตายมาได้ก็เรียกว่า
ครับผม
อืม
ทนทานระดับหนึ่งเนาะ
ก็ลองจากแท็กซี่ครับ
ลองจากแท็กซี่เลย โอ้โห
ใช่ใช่
อืมผมขอถามแทนทางบ้านนะ
อืม
ทำนานไหมโปรเจกต์แบบเนี้ยจากคันเนี้ยจาก หนึ่งจุดแปด มาแล้วก็เอ่อย้ายเครื่องย้ายแพทำเป็นขับสี่
ก็ระยะเวลาในในในการย้ายอะครับ มันก็พอสมควร แต่ก็ไม่ได้ได้นานมาก เพราะว่าของเราครบ แล้วก็ body มันเป็น body เดียวกัน เราสามารถโยนเข้าไปได้เลยแบบ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเยอะแยะอ่าน่าจะเดือนหนึ่งได้ครับ เออส่วน modify ผมประกอบเครื่องหรือว่าเรายกพูดที่ว่าเรายกเครื่องออกมาแล้วเรามาทำอะนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เออใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่า
อืมเดือนหนึ่งรวม test
ๆใช่ครับ
มือ test ก็ test ให้บน dyno แล้ว <laughs> บนถนนด้วย ฉะนั้นลูกค้าเอาไปสบายใจแน่ฮะ
ใช่ใช่
อืม
คือผมมองดูว่ารถพวกเนี้ยมันมันไม่มีวันหมดอายุอะ
ครับ
ต้องใช้คำว่า timeless ใช่ไหมฮะ
timeless อืม
อืมแบบ
มันมีความดิบด้วยมีความผู้ดีด้วย
ใช่
มันหลายอารมณ์อยู่ในนั้น
ใช่มันมัน เรือนไมล์หรือว่าอะไรมันดูแล้วมันไม่เก่าแล้วก็ไม่ใหม่แต่ไม่หมดอายุแบบขับสนุก
อืม ใช่
เป็นรถที่ใครผมมาอยากมีอยากมีด้วยผมว่า
อืม ก็
<laughs> จริง
ถ้าขับแล้วก็ <laughs> สนุก
ขับขับแล้วสนุกจริงแบบ
แบบ
ครับ
แบบสนุกครับคือ
สนุก อยากไปก็ไปได้เลยเนาะ
ใช่คือผมมองว่าถ้าเรากลัวว่าจะไม่แรงเท่ากับซุปเปอร์คาร์หรือว่าแบบรถแบบเจ็ดแปดร้อยมาอันนี้ก็ตอบโจทย์ได้
ตอบโจทย์
ใช่
แอร์เย็นไปซูเปอร์อะไรได้แบบเสียงไม่ดังผมว่าโอเคเลย
จริง
ผมคิดว่าส่วนน้อยที่จะทำ วี อาร์ ซิก ในในในบ้านเรานะครับ ในในประเทศไทยน้อย
อืม ที่จะ modify นะอืม
ส่วนใหญ่ ใช่ครับคือถ้าหรือ service หรือรื้อเครื่องอะไรพวกเนี้ยบ้านเราก็ทำอยู่แล้ว แต่แค่ว่า modify มาถึงพวกเนี้ยก็ผมว่าน้อย
น้อย แล้วก็ผมว่าช่างเบสเป็นคนที่รื้อเครื่องเกียร์เยอะที่สุดแล้วครับ
อืมอ่าใช่
นะ ตั้งแต่เห็นตลอดมาสามปีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นับไม่ถ้วน
ครับครับ
เออ
เราเราพูดได้ไหมว่าแบบที่เนี่ยรับจบตั้งแต่ A ถึง Z เลยไหม
ได้ครับ
รวม อะไรนะประกอบเครื่องยกเครื่องเอ่อยกอะไรเปลี่ยนเครื่องติดตั้งเทอร์โบจูนส่งงาน
ก็
แล้วก็ดูแล
ได้เลยครับ ตั้งแต่เริ่มยันยันจบงานได้เลยครับ
อืม ครับ
อะไรก็ตาม
หลังจบงานก็ยังดูแลให้
ดูแลต่อ
ใช่ใช่
ต่อได้ครับ
อะไรก็ตามที่ไม่เดิมอะฮะ เอ เอ็น พี รับจบหมด
อืม
ได้ครับ
อยากเป็นลูกค้าเลยอ่ะใช่ไหม
นะ แหม
เออ
ต้องบอกว่ารถตัวเองก็แรงมากนะ เห็นคุณอาจบอกว่านั่งไปโอ้โหเหวอเลยบอกว่าเฮ้ยโอ้โหก๊อฟมันแรงขนาดนี้วะ
<laughs> เออ <laughs> ใช่แรงแรงอ่ะเหมือนรถบ้านแต่ขับทุกวัน
อืม อืม
ชอบ
แล้วพูดถึงเครื่องตัวนี้นี่มันทำยากครับในมุมช่าง
มันยากแค่ตอนเราใส่ลูกสูบ
เพราะมันเรียงไม่เหมือนชาวบ้านเขา
พื้น อ่าพื้นฐานพื้นฐานมันก็คือเครื่องยนต์นั่นแหละครับ ทั่วไปเพราะว่าลูกสูบมันจะเอียง แล้วเราไม่สามารถใช้ลานลานรัดแหวนลูกสูบทั่วไปที่มันจะเป็นตรงแบบนี้ลงไปได้ เพราะว่าลูกสูบเราช่องมันเอียง
คิดว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมกับคันนี้อีกไหมครับจาก
อืมตอนนี้ผมคิดว่าให้
คอนเซ็ปต์
tuner จูนไปไปก่อน เพราะว่านี่เราแค่เกลี่ยมาระดับหนึ่งประมาณสี่ห้าร้อยม้า แต่ก็ target เราเจ็ดถึงแปดร้อย
มันแต่มันจะมีเรื่องเรื่องที่เราต้องระวังนะคือเอ่อเฟืองเกียร์ที่ที่มันเป็นยังมันเป็นชุดเกียร์เดิมอยู่อะถึงแม้ว่าจะมีคลัตช์แต่งแต่ว่าเกียร์เพราะมันเคยเคยเคยแตกบนบนเฟืองใช่เพราะ
ครับ เคยแตกเคยรูด
torque
โอ้เยอะ
torque
ท้องมันเยอะท้องหนึ่งพัน
มากอืม
เยอะมากไม่เท่าไหร่แต่มาไวมากเนี่ยมันมันรับไม่ไหวก็เลยต้องต้องระวัง
ครับ
เฟืองก็รูดหมดอืม
ใช่ก็อาจจะคันนี้อาจจะเป็น target สำหรับเจ็ดแปดร้อย High Boost แล้วก็เอ่อห้าร้อยหกร้อยหกร้อยเป็น low boost ไว้ขับใช้งานอย่างเงี้ยอืมรถเป็นรถเหมือนรถบ้านมั้งทุกวัน
อันนี้เป็นรถออกงานครับแบบเหมาะกับไป rest area
ใช่ใช่
อ่าไป race ไป race
อ่า
งาน Rest Area ก็รู้ๆกันอยู่
ใช่เนี่ยเปิดฝาเครื่องมาวัยรุ่นเดินเข้ามาทักเต็มแล้วฝรั่งฝรั่งถ่ายหมดอะมันแบบรถทรงนี้นะเบรกก็เบรกนะเออทรงลุงอินเตอร์ไม่มีเขาเรียกว่าเฮ้ยแม่ง
ทรงลุง ทรงลุง
อา สามสองเน้นเทอร์โบลูกกระติ๋ววะ
ดูข้างหน้าคิดว่าแผงแอร์
<laughs> แผงแอร์
มันมันมีความซึ่งผมเลยชอบรถพวกนี้ไงมันมีความความมันมีอะไรซ่อนที่อยู่หน้าที่แบบ
ครับ จุ่มมาแล้วเขาเหวออ่ะเออเขาบอกเฮ้ย
เพราะแบบ เขาเรียกเวลาจะออกตัวแตกแตกแตกก็แบบไปแล้วแบบผมว่ามัน
นี่เดี๋ยวว่าจะให้ทางอู่ตัดสติกเกอร์ตรงท้ายละ จี ที อาร์ Killer
เออ
โอ้โหกล้า <laughs> พร้อมลุยนะจ๊ะ
เออ อืม
ทีนี้หลายคนชอบตรงนี้ทรงที่แบบข้างนอกดูเหมือนกับรถไม่แรงแต่ความจริง
หมกใช่ไหม
Sleeper car
sleeper เออ
เออ sleeper
เอ อ
sleeper car
โอเคก็ได้รู้จักรถคันนี้ไปคร่าวๆเดี๋ยวพาไปทัวร์รถนิดหนึ่งนะครับให้แนะนำหน่อยว่าในห้องเครื่องเนี่ยมีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ ผมอัดนะครับ เป็น Co-founder ของ เอ เอ็น พี Performance นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำของแต่งของ Golf วี อาร์ ซิก คันนี้นะครับ ก็เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง วี อาร์ ซิก นะครับ เป็นเครื่อง สามพันสองร้อย เดิมๆมาจะเป็น เอ็น เอ เนาะ คราวนี้เราทำการจัดเซ็ตเทอร์โบเข้าไป เริ่มแรกนะครับ เราทำการ เปลี่ยนลูกสูบก้านสูบเป็นของ เอ เอ็น พี นะครับ เป็นลูกฟอร์ส แล้วก็เป็นประเก็นซิ่งนะครับ แล้วก็มีการตีปลอกเพิ่มเพื่อรับ torque ได้สูงขึ้น ขยับขึ้นมาเป็นชุดฝาเรามีเป็นสปริงวาล์วรีเทนเนอร์ของ Supertech นะครับผม แล้วก็หลักๆเนี่ยตัวเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ชุดเทอร์โบคันนี้นะครับเป็นของ พี เอส อาร์ ทั้งระบบนะครับ เป็นเทอร์โบ Wastegate Blow Off แบรนด์ พี เอส อาร์ รองรับได้พันกว่าม้าที่ล้อนะครับ โอเค ต่อไปสรุปน้ำมัน ระบบน้ำมันคันนี้เป็นหัวฉีด port นะครับ แล้วก็เป็นตัว สองพันสองร้อย ซีซี ส่วนปั๊มติ๊กเนี่ยเป็นปั๊มติ๊กวาลโบขนาด สามสี่ศูนย์ นอกถัง สอง ตัวครับผม ต่อไปการจุดระเบิดคันนี้หัวเทียนเป็นของ Brix นะครับ แล้วก็คอยเนี่ยเป็นของ เอ เอ็น พี ตรงรุ่นเลยนะครับ ระบบอากาศก็จะมี Intercooler เป็นตัว custom ขึ้นมา Intake Manifold ก็เป็น custom ขึ้นมาเองนะครับ ส่วนระบบอากาศคันนี้เราเลือกใช้ Intercooler น้ำเป็นตัว custom นะครับ แทนที่จะใช้ Inter ธรรมดาเพราะอะไร เพราะว่ารถคันนี้เราทำออกมาเป็นรถ Daily Use บวกกับทั้งสามารถขับในสนามแข่งได้ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้อินเตอร์น้ำเพราะหนึ่งมันมีตัวปั๊มน้ำในการวนน้ำ เพื่อที่จะให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือไม่ว่ารถจะติดหรือขับนอกเมืองหรือในเมือง ก็แล้วแต่มันทำให้อุณหภูมิคงที่ เราจึงเลือกใช้ตัวนี้ครับ
โอเคครับสำหรับ RevX Podcast อี พี นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามทาง RevX-Tuning นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube ไอ จี Facebook แล้วก็มีทาง เอ เอ็น พี Performance นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเมื่อกี้นั่นแหละ ทางพี่บีมด้วยนะครับ ฝากติดตามทางเพจของพี่บีม ทางโปรไฟล์ TikTok อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ